วันนี้เรามากระชับต้นขาด้านข้างกันนะคะอ่ะท่าแรกค่ะก็คือใช้เป็นยางยืดเนาะอันนี้เป็นยางยืดรุ่นเก่าค่ะ รุ่นใหม่ของเราจะเป็นนะคะ แบบมีสามเส้นค่ะ เป็นแบรนด์ Sexy Fit ของเรานะคะ สีนี้คือรุ่นเก่านะคะ ไม่ต้องตกใจ ก็คือให้นอนลงไปกับเสื่อโยคะนะคะ หรือว่าถ้าไม่มีก็นอนลงไปเลยกับที่พื้นนะคะ แล้วก็เอาตัวยางค่ะ ใส่ไว้ที่เหนือหัวเข่านิดนึงเนาะ แล้วก็กางขึ้นและลงค่ะนะคะ ก็คือให้ปลายเท้าสองข้างชิดกันไว้นะคะ แล้วก็ยกขึ้นแบบนี้ ตอนขึ้นหายใจเข้าลงหายใจออกนะคะ ตอนลงลงไม่สุดนะคะ เห็นไหมว่าเข่าทั้งสองข้างจะไม่ชนกันนะคะ จังหวะที่ลง ตอนขึ้นก็คือกางขึ้นให้เยอะๆนะคะ ตอนลงก็คือลงให้นิดเดียวค่ะ ไม่ต้องลงเยอะมากนะคะ ทำสลับสองข้างซ้ายแล้วก็ขวานะคะ อันนี้คือท่าที่หนึ่งของเรานะคะ โอเค ต่อมา ก็คือรอบที่สองนะคะ ทำสิบสองครั้ง ข้างละสิบสองครั้งนะคะ ซ้ายสิบสอง ขวาสิบสองนะคะ ท่านี้นะคะโดนเป็นต้นขาด้านข้างนะคะ แล้วก็โดนสะโพกของเราด้วยนะคะ รับรองได้ว่าตึงมากๆค่ะ ตึงแน่นอนค่ะ ขึ้นและลงนะคะ สลับกันไป เราทำสองข้างนะคะ อ่า เดี๋ยวมาเตรียมตัวอีกข้างหนึ่งนะ ใกล้จบแล้วค่ะ นี่คือท่าแรกของเราค่ะ ไม่ยากนะ แล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไปค่ะ มา ขึ้นและลง ขึ้นและลงค่ะ เห็นไหมคะ ค้างไว้นิดนึง ตอนลงลงนิดหน่อยนะคะ ก็จะเน้นเป็นราคานี้เป็นต้นขาด้านข้างของเรานะคะ แล้วก็ได้กล้ามเนื้อสะโพกด้วยค่ะ ขึ้นและลงนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เป็นการรวมท่าเล่นต้นขาด้านข้างแล้วก็สะโพกค่ะ มาค่ะ ท่าที่สองค่ะ ก็ใช้ยางยืดเหมือนเดิมนะคะ อ๋อเนี่ยบอกนิดนึงนะคะ คือท่าสองท่าที่เล่นมาเนี่ย ไม่ต้องใช้ยางยืดก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดใช้มันก็ดี มันจะทำให้โดนกล้ามเนื้อมากกว่าปกตินะคะ มากกว่าที่การที่เราไม่ใช้นะ มาค่ะ รอบที่หนึ่งนะคะ ก็คือกางออกไว้ด้านข้างเห็นไหม หาอะไรก็ได้ค่ะจับ จะเป็นเก้าอี้ เป็นโต๊ะ เป็นผนังบ้านก็ได้ค่ะ จับไว้แล้วก็โน้มตัวนะคะ ไปด้านหน้า มันก็เขย่งขึ้น แล้วก็เอาส้นเท้าเปิดออกด้านข้าง เห็นไหมคะ ลองสังเกตดูนะ ขึ้นแล้วก็เปิดออกด้านข้าง เขย่งขึ้น ปลายเท้าเปิดออกด้านข้างสองข้างนะคะ ทำวนไปค่ะ ขึ้นและลงนะคะ โอเค ดีมากๆค่ะ เดี๋ยวเราจะทำสองรอบนะคะ พักแป๊บนึง หายใจเข้าและออก เดี๋ยวจะมาต่อรอบที่สองกันนะคะ โอเค รอบที่สอง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเริ่มเลยนะคะ เขย่งขึ้นและกางออกค่ะ เขย่งขึ้น กางออก เขย่งขึ้นและกางออกนะคะ ทำวนไปค่ะ ใกล้ครบแล้วนะคะ ก็คือโน้มตัวไปข้างหน้า ท่านี้ไม่มีสองท่าที่ผ่านมาไม่ใช้อุปกรณ์ก็ได้ค่ะ ก็คือเล่นปกติเลย โดยที่เราไม่ต้องใช้อุปกรณ์นะ ส่วนท่านี้ก็ใช้นิดนึงก็คือเกี่ยวไว้ที่ข้อเท้านะคะ อ่า ถ้าใครสนใจสั่งซื้ออุปกรณ์นะคะ ยางยืด อันนี้เป็นรุ่นเก่าเนาะ ถ้ารุ่นใหม่ของเราก็จะเป็นสีออกชมพูชมพูนะคะ สั่งที่ ไลน์ แอด SexyFit ใส่แอดนะคะ มาท่าที่สาม ท่าที่สามของเราค่ะ ใส่ยางยืดไปที่บริเวณที่อ่าเหนือ ตะตุ่มขึ้นมานิดนึงนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครไม่มีก็ไม่ต้องใช้ค่ะ ทำสิบสองครั้งนะคะ แบบนี้เลยก็คือเอาลงมาเกือบถึงพื้น แต่ไม่แต่ว่าไม่แตะพื้นนะคะ แล้วก็จังหวะเตะขึ้นไปให้สูงๆค่ะ ถีบขึ้นไปสูงๆนะคะ จังหวะเตะขึ้นไปหายใจเข้าลงหายใจออกนะคะ ผ่อนกล้ามเนื้อ ท่านี้ก็คือโดนเต็มๆเลยค่ะ ต้นขาด้านข้าง แล้วก็โดนสะโพกของเราด้วยนะคะ มาอีกข้างหนึ่ง เราจะทำทั้งหมดสองข้างนะคะ ซ้ายและขวาก็คือนับเป็นเซตที่หนึ่งนะคะ เราจะทำประมาณสองเซตด้วยกันนะคะ ก็จริงๆทำได้ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งนะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องทำสิบสอง ครั้งนะคะ ถ้าเกิดใครไหวไป สิบห้า เลยนะจ๊ะ มันจะดีมากๆเลยนะ อย่าลืมฝากกด subscribe และกดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ตอนยกขึ้นไปข้างบนอ่ะ หายใจเข้านะ ยกให้สูงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะ ถ้าชอบวิดีโอฝากกดไลค์ด้วยนะจ๊ะ อ่ะ พักแป๊บนึงหายใจเข้าและออกเข้าและออกผ่อนคลายกล้ามเนื้อแต่อย่าพักนานเกิน สามสิบ วินาทีนะคะ เพราะว่ากล้ามเนื้อของเรามันอาจจะทำงานไม่ต่อเนื่องค่ะ อยากให้เบิร์น อยากให้ต่อเนื่องเราต้องทำแบบต่อเนื่องอย่าพักนานนะคะ นี่คือเหตุผล ไป ขึ้นและลงค่ะ ขึ้นหายใจเข้า ลงหายใจออกผ่อนนะจ๊ะ ตอนลงวางไม่ถึงพื้นนะ ท่านี้ถ้าใครทรงตัวไม่ดีนะ ก็ลงไปที่พื้นได้นะคะ ในกรณีที่ไม่มีอะไรให้จับแต่ถ้ามีผนังมีเก้าอี้จับเถอะค่ะนะคะ มันช่วยเราทรงตัวได้ดีขึ้นนะคะ ในกรณีที่ทรงตัวกันไม่ดีนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาทำอีกข้างหนึ่งนะ มา ขึ้นและลง ขึ้นและลงค่ะ สิบสอง ครั้งค่ะ อย่างที่บอกค่ะ ใครไหวไป สิบห้า เลยนะ แต่ถ้าไม่ไหวก็ทำ สิบสอง ครั้งก็พอนะคะ โอเค ขึ้นและลงแบบนี้นะ อย่าลืมนะจ๊ะทุกคน คุมอาหารด้วยนิดนึงนะคะ เพราะการที่เราเล่นเอาเป็นเอาตายแต่ไม่คุมอาหารมันก็ไม่มีผลอะไรนะจ๊ะ มาท่าที่สี่ ท่าที่สี่ก็คืออันนี้ใช้เป็นยางยืดแบรนด์ Sexy Fit ของเรานะจ๊ะ ไม่ใช้ก็ได้นะจ๊ะ ทั้งท่าทั้งหมดทั้งมวลที่เล่นมาเนี่ยไม่ต้องใช้ยางยืดก็ได้ แต่แนะนำให้ใช้ค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้เราใช้แรงกล้ามเนื้อได้มากกว่าเดิมนะ มันทำให้เราอะเห็นผลเร็วขึ้น อ่า พูดง่ายๆคือเห็นผลเร็วขึ้นนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นยางยืดแบบเข้มข้นนะคะ สีเข้มที่สุด ก็คือ เอาขายืนนะคะ ยืนตรงกลาง ยืนเสร็จปุ๊บก็เหยียดไปด้านข้างนะคะ แบบนี้ แล้วก็กลับมาที่เดิม จังหวะเหยียดไป หายใจเข้า กลับมา หายใจออกนะคะ ทำสิบสองครั้งค่ะ ซ้ายและขวาสลับกันนับเป็นหนึ่งเซต เราจะทำด้วยกันสองเซตนะคะ อันนี้ก็คือเซตที่หนึ่งค่ะ ซ้ายและขวา หายใจเข้าตอนที่กางออกนะจ๊ะ ตอนเข้าหายใจออกจ้ะ หายใจเข้าและออกค่ะ พักแป๊บหนึ่งค่ะ พักกล้ามเนื้อของเราแป๊บหนึ่งก่อนที่เราจะเริ่มเซตที่สองนะจ๊ะ แนะนำให้ทำตามนะคะ ทำตามได้ทุกวันเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคุมอาหารด้วยนิดนึงเนาะ อย่างน้อยก็อ่ะอาทิตย์ละประมาณ สี่ห้า ครั้งก็ได้นะ คุมอาหาร แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็ลุยเต็มที่เลยนะคะ เป็น cheat day ให้เราให้ตัวเองนิดนึง เป็นของขวัญให้ตัวเองนะคะ ขยับไปด้านข้าง กางเยอะที่สุดเท่าๆที่เราจะทำได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราทำอีกข้างหนึ่งจะก็จะครบในสำหรับท่านี้แล้วนะคะ เราก็จะมาเปลี่ยนท่ากันนะคะ ไปข้างๆ กลับไปข้างๆ และกลับหายใจเข้าและออก เข้าและออก เยี่ยมค่ะทุกคน ทำวนไปนะคะ โดนมากๆเลยนะทุกคน เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ ทุกคน เชื่อว่าทุกคนทำได้ ตั้งใจทำแล้วก็คุมอาหารไปด้วยนะคะ รับรองได้ว่าจะได้ต้นขาที่กระชับ แล้วก็ได้สะโพกที่สวยมา ท่าสุดท้ายค่ะ ท่าที่ห้าของเรานะคะ ก็เป็นยางยืดแบรนด์ Sexy Fit ของเรานะคะ เป็นหัวใจสองดวงหรือว่าขนาดความหนืดแบบปานกลางนะคะ ก็คือเอาไว้ที่บริเวณข้อเท้านะคะ แล้วก็เปิด เห็นไหมคะ ยกขึ้นมาด้านข้าง ก็คือการเปิดเท้าไปด้านข้าง เปิดขาไปด้านข้างนะ ทำแบบนี้ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งค่ะทำสองข้างซ้ายขวาสลับกันนับเป็นหนึ่งเซตค่ะ ทำราวๆประมาณสองเซตนะคะ อ่า ทรงตัวนิดนึงค่ะ เห็นไหม ถ้าทรงตัวไม่ดีมันก็จะเอียงแบบนี้นะ อ่ะ ไปจับเก้าอี้หรือผนังบ้านก็ได้นะคะ ทรงตัวนิดนึง อ่า นะคะ ไงฝากกด subscribe กดไลค์ด้วยนะจ๊ะ ถ้าชมแล้วชอบแล้ว พบกันได้ทุกวันพุธศุกร์อาทิตย์เวลาสี่โมงตรงนะคะ ช่วงนี้ขอรีลันไปก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้อาการบาดเจ็บที่มือยังไม่หายเลย เป็นนานมากๆเลยนะคะ ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ จะรีบกลับมาให้เร็วที่สุดค่ะ กลับมาอีกทีอาจจะอ้วนอย่าตกใจนะคะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราจะทำเซตที่สองค่ะ ใส่ไว้ที่ข้อเท้านะ เสร็จแล้วก็ยกขาขึ้นมา แล้วก็ให้เรานะคะ เปิดเท้าไปข้างๆ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มเลยนะคะ จะเริ่มซ้ายก่อนหรือขวาก่อนแล้วแต่ที่สะดวกเลยค่ะ จังหวะเปิดเท้าออกหายใจเข้า จังหวะกลับเข้ามาหายใจออกนะคะ ทำช้าๆก็โดนหนักค่ะ ถ้าทำเร็วก็จะไม่ค่อยโฟกัสไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะ อ่ะ พยุงตัวไว้นะ สร้าง balance ถ้าเกิดว่าทรงตัวไม่อยู่ หาผนังบ้าน เก้าอี้ โต๊ะเกาะไว้นะจ๊ะ ถ้าชมแล้วชอบกด subscribe กดไลค์และกดกระดิ่ง วิดีโอมาปุ๊บ เราจะได้มาออกกำลังกายพร้อมกันปั๊บเลยนะคะ อ่ะ สุดท้ายแล้วจ้ะ อย่างที่บอกนะคะ ทำตามทุกวันเลยนะ คุมอาหารด้วยจ้ะ นะจ๊ะ สาม อะไรนะ สี่ถึงห้า วันนะจ๊ะ พยายามคุมให้ได้ แล้วก็ สองวัน สามวันของอาทิตย์ก็ไป cheat day ให้ตัวเองนะจ๊ะ เชื่อว่าทุกคนทำได้สู้ๆค่ะ